เห็นบาที่ไปขุดกิโลมดมือ
เลยว่าอย่าลงมาเกี่ยวข้าวอยู่กัตเตอร์
ขุดกิโลมดมือถือมาไว้ในตู้เย็นบอกว่าตู้เย็นละถอดเอาไปแช่อยู่ตู้คุณแล้ว กิโลมาไว้ไอ้ซีบ้านกับหมู่บ้านกัน
สบายดีพี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนเช้าวันศุกร์ค่ะวันนี้วันดีนะคะ
สวัสดีป้าลุงนะลูก แต่จะกินขนมนะป้าซีนะ
ตุยตุยแหกนะ พี่น้องเอ๋ยไปเกี่ยวข้าวมื้อนี้มื้อแรก แต่วันนี้นั่งมาผู้เดียวนะคะ มาปลุกกระเทยเฒ่าแล้ว เฮาก็งมงอยงมเงียเฮาก็ตื่นถามว่าสิไปหรือบ่ไป นางตอบว่า ไปก่อนซะ <laughs> นางสิมาเองนางว่า เสร็จไปแล้วให้หน่อยหนึ่ง ให้น้อยหนึ่งนะคะ ยังค่ะ
สวัสดีจ้ามือนี้จ้าจะได้ลงมือมือนี้จ้า
ค่ะ
จักสิเบ็ดจักมือจักสิได้แล้วแหละสวัสดีป้าลุงได้ลูกนะป้าซีนะ
อืม มันก็เป็นอะไรนะ
ทีนี้เขากินขนมนั่นอาสวัสดีลูล่ะ
สวัสดีผู้คุมบ่นี่
สวัสดีไว้ไว้เอ็ดเบิ้งด้วยว่าสู้สู้เบิ้ง
ผู้คุมงานบ่
สู้งามๆเบิ้งแบบมาหันสู้เบิ้ง
ประโยชน์ผู้คุมงานบ่นี่นะ
ไว้ไว้เอ็ดแต่จะกินขนมป้าซีมีเขากินนอกกับแบบนั้นนะ
ว่าของบ่ได้ขนมอ่ะ
โอ้ยมีได้ขนมดอก
ของบ่ได้ขนมเฮ้ยเนาะกับประตูแล้ว
ไว้ไว้ลูกไว้ไว้เอ็ดเบิ้งเออนั่นแหละเอ็ดงามๆนั่งจบดี
สวัสดีป้าลุงมา
นางมันจบดีโอ้แบบนี้เขาไอ้หมี่กินแบบนี้พาหมีเขากิน
อืมสบายด
ครับ
ี
บายดีค่ะมื้อนี้เกี่ยวข้าวในใส่จักคน
โดย
เอ้ยน้อยพ่อใหญ่นวก
สามสี่คนนั่นแหละไม่จะพูดไป
สวัสดีค่ะ
ที่มาแล้วกัน
หนึ่งนะยัง
ซ้ำไม่ได้นุ่งเปอร์ดีนะจ้อนท่านจนว่าเพียงของเฮา
เด้อ
นี่แหละซ้ำไม่ได้นุ่งใช่ไหม
แล้วเป็นยังจะบ่ใส่ส่งขายาวล่ะหญิง
เฮ้ย
โอ้นี่ค่ะ
มันมัดมุดเฮ้ย
เสื้อดำที่นางย้อมไปนะคะ
จ้า
ได้ตัวหนึ่งนะคะดำแล้ว
แต่มันมีดับข่าวกันแล้วมันแห้งจังเบิ้ง
อืม อันนี้ของ
เกี่ยวตัวนี้มันจังเห่า
พี
ไอ้สีกับซื้อเกี่ยวมา
่ทรายนะคะ ถือมาอยู่ฮอดซื้อมาอยู่เกียว
ยังเหลือเกี่ยวเบิ่งตัวละมันเห่าจะ
โอ้ยแต่ให้นี่มัน อยากล่มอ่วมไปอ่วมมาเนาะ
เออมันล่มไหล
ไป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 เกี่ยวข่าวเกี่ยวข่าว ได้ไง ม่วนบ่ ม่วนอยู่บ่ ม่วนบ่เกี่ยวข่าว
แม่มันมูนเนาะ
<laughs> อย่าโมนอ่ะวะ
จะได้เกลียวเหรออยู่บ้านนะ
อือยังไม่เกลียวยังผู้
มันทุกข์เหรอ
ยังเคี้ยวอยู่ มันนักอยู่นี่นะ นักอยู่อ่ะ โอ้ยเว้าซ้ำหนึ่งเพิ่นหันหลังใส่เพิ่นบ่ได้เว้านำเด้อนี่ยิงคือหยังนี่เด้อ ซ้ำหนึ่งบ่ได้เว้านำคน
ร้านหลังเลยค่อยบอก
เออเขาได้หันหลังใส่แล้วเท่านั้น
เข้านานทุกปีดิ
น่ะเว้าไปทางใหม่พู้
อาบแล้ว
<laughs> สามสี่คนเนี่ยแหละพี่น้องเอ้ยเกี่ยวเขาอุ้ยธงของเจ้าน่ะเนาะแดงมาแล้วพอ
อืม
ทางบน
หวานก็กระจ้างตัดให้เขานะ
เออเขาจะตัด อ่ะลุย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 
ยังไม่เลิงบางเจ้านะ
ของ ยังผู้ซ้ำผู้เด็กเขียวนั่น
เออ
ยิงกันเธอจะมาเรื่องเบอร์ไรอันนี้เบิ่งได้พนังก็ได้อันนี้เอื้อนอย่างที่นะ
มาพี่น้องค่ะเกี่ยวข้าวนะคะโอ้เกี่ยวบ่เป็นเด้
เขาก็เดียวว่าเธอเขาก็เดียวว่าควักเอาอันนี้ครู
พวกอันนี้คู่เหรอ โอ้เมื่อวานนี่บอกเลขนะคะพันเห็นงูวิเพิ่งถึกเลขปะคะ
ก็เมื่อวานนี่ก็ใกล้มากินงูจังวะ
อีกเลยนางสีถึกอยู่เด้อค่ะ เออพันเห็นงูก็ได้
มองเลดเกอร์นะ
ออกเลขงูเลขเวียด
เออ ซื้อไรบ่
บอนะ บ่เกินสามสิบบาทอะพันถือก็ได้
เออ
ไล่กับใช่แต่ว่าดำมือเธอ
สามสิบบาทก็ได้หลายแล้ว
แค่เราจะคู่มือเนาะ
ของเมื่ออันไปโพสงูในอันนั่นพดาซื้อฮอตแต่หกโมงอ๋อเจ็ดโมง โอ้ย เกี่ยวกับเกี่ยวไหม
มันก็เข้าไปยิง
มันมันบ่ทันคม
ของเฮาเนาะเฮาขีด
ปงไปจังไหนพ่อใหญ่ ปงใช้สิ
นี่ว่าปง
ไอ้เธอบ่
ได้บ่
ปงพาดไว้นะขันนาเกี้ยวไปแล้วก็ปงเจ้ย
อยากเคลียร์อยู่พวกมาเคลียร์อยู่พี่ เธอบ่อยากเคลียร์เขามาเคลียร์อยู่เทิงรถ ให้เขาเคลียร์รถตัวหนึ่งนะ ปงแล้วนะเนี่ยได้กันนะ
ปงจักกำ
สามสี่หกกันนะ
คือเฮ็ดมัดน้อยแท้
อย่าพ้นตก
โอ้ยเกี่ยวนี่ก็อื้อ
เวลาเขาหูแล้ว เขาให้สอบคนจะมาวันที่สามเอ็ดอยู่
แหน่เกือบกระลุดเลย โคตรหิมจ้า
เอาทำที่แค่
มันสีกู้ท่านบ่ยิงวันจันทร์นี่คนสิบ้า
โอ้ยมามันก็บ่ทั่วเบิดดอกเธอมันบ่ถือเท้ากับนี้
เนาะ โอ้ยเสียเชิญแล้วมันแข็งจ้ะ
มันกำลังสีพ้นไปในโตนี่แหละ
แดดหมดพ้นแล้ว
ใครอยู่เขาว่ามันสิมา
คนที่ว่ามันจะหมดพ้นบ่
เฮ้ย เธอสามกำเลยเหรอ
อืม แล้วก็มันแล้วเขาหูเอา
ตอนข่อยเฮ็ดมัดโคตรเลยนะ
บ่โดนนะ เขาเกลายแล้วบ่อยู่บ้านที่เจ้า
ส่วนมากเขาใส่แต่เขาอัน เขากลางเขางานแถวบ้าน หน้าเขาเห็ดหัวเห็ดห้าวเด้
นี่ไอ้นี่กุบนี่ เราเมากับกุบแต่เราเป็นอยู่บ้าน หมูจะได้เป็นยังไง
ได้เยอะเอ้ย
เอาไป นี่ไม้ไปทางร้อย
ไม้ไปหาพุทธจิรอบ่
เออ
เอาไปทางเรือ
นี่โหนให้แหละท่านที่บอกเกี่ยวข้าวเออ
เออ
ยังที่จักเอ้ยชี้มาเห็นจัก
<laughs>
จักนี่มวย
แต่เราก็เต้นมาแล้วนะ
เส้นหลงที่บีที่บีกันไป
ว่าให้ไอติมมาถามหาเมื่อวานนี้เป็นสาวโอนะ เห็นเช้ามาอยู่เฉยว่าไม้โหลเด้บาดไม้หน่อยทุกไม้ลง
ใครมาถาม
ว่าให้ไอติม
ผู้บ่าว
เออ
หวาย น้องไม้ผมที่ผู้บ่าวมาถามหา สมามาหันแท้
ไม้หน่อยทุกไม้ไงวะ คุณน้าเขาว่าเหินของเขาบ้านเออขับไม้มาลัดไปนี่แล้วว่ะ
อืม
จะไปให้ไอติมเขาบอกให้ใครแต่ให้บ่ได้ใครกับพวกใครว่าว่าภาษาโฮแท้ว่ะ ไม่ได้เพราะว่า
ได้ผู้บ่าวมาถามหามันก็ดีแล้ว
ว่าอัน ไม่ได้เพราะว่าอัน
น้องไม้สิได้ผัวแล้วขนาดนั้น
อันลักกุหมานี่อันนี้อัน อันนาเฮ่อจังดา
อืม
ไม่ได้เพราะว่าอันลักกุหมาน่ะเป็นด้านเพ้อล่ะ โอ้โหไอ้ไม้
เห็นนะถูกเนาะ
ด้านเพ้อด้วยน้องเพ้อว่ามันรอนะ
โซโล่
บักกูมาให้ไอติ่มนั่น
มันนะพอ
มันน่ะบ่
ว่าวัดบอก
มาถามหาไอ้ไม้หวานนี่
น้องไม้ได้ผู้บ่าวมาถามหาเหรอพี่น้อง
มันมือนั่นแหละบักกำผู้หนังห้องมาเลยนางมีชื่อบ้านไปแล้วห้องที่ชื่อนั่นแหละ
เออ
ชื่อผู้ละสิบบ้านนั่นแหละยิ
เหรอ
บักจ้อยยองใหญ่นั่น
เออ
เออบักจอยนั่นจะจอยนั่นแล้ว
ผู้บ่าวขายไอติมมาถามหาว่าซั่น
ถามหาเช้าเหินเช้ามาห่วย
มันสิบ่เจอเจิมอยู่พอแห้งบ่
บาดจะ บาดจะได้ร้านเคยให้ไอติ่มเราโว้กัน
เกี่ยวข้าวไปอ้วนนะจ๊ะ
จะได้กินไอติมฟรีเหรอวะ
เออเกี่ยวเกี่ยวเออ
จะไปให้ให้เขาบอกให้คันจะคายกับคายบ่คายกับบ่คายเขาว่า
อ่า
ห่วย
นั่น
โอ้กันกับปะปะที่ดง
เออ
เออ
แม่มาพี่อะไร
ยังไง
ฮะ
ถ้าแม่ไปเอสเปอร์แม่เกี่ยวข้าว
แม่เจียวเข้า ถ้าเวทก็ถ้าดิ้นโทรทัศน์อยู่นะตู้มัน
มันเกี่ยวยากับมาเกี่ยวพี่พี่เลย มันก็ไข่เกี่ยวเลย มันล่มนั่น มันมันล่มและล่มมันเลิกเองนะ
วันนี้แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลยนะคะวันนี้แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย โอ้ยลูกอีแม่ แดดแต่เช้าแต่เสี้ยวอะไร
เจียวของคุณ ของละร้อยคุณอันนี้มันลบเนื่องนะคะที่การเจียว
ได้อยู่
ไปให้ลูกไข่เจียว จะมาเกี่ยวได้บ้านนี้
มันก็สิให้แต่พ่อใหญ่ไพ่ผู้พ่อปากเกี้ยวเนาะหมองมันล่มผัดว่า
พ่อพ่อใหญ่ไพ่หักอันนั้นเหรอพ่อใหญ่ไพ่ไปเนื้อให้มันล่ม
จะมาเกี่ยวทั้งสะบัดไปนะวะจะเกี่ยวเหออื่นว่ะเอ้า
เอา
เรียบบนเขาเหอโลง ขัดทนผู้น้องจะห้าจะได้ลบมาเกี่ยวมือ
มันสร้างได้ยังไงแล้วอยู่นะ
อย่าไปเกี่ยวเหออื่น
เดี๋ยวเกี่ยวให้มันหน่อยก่อนเถอะ
เอออย่าไปเกี่ยวให้ที่มันน้อยเขาอ่ะ อุ้ยเขาอ่ะ
เดี๋ยวว่าจะเอาให้มันใหญ่ก่อนมันจังแล้ว
ปืนก็ไม่ได้ลายทุกร้อยสิบร้อยเก้าร้อยแปดร้อย
ฉันอยู่ไกลเวลาก็จะเฮ้อมือนี้ก็จะเฮ้อห้าร้อยห้าสิบ
ปีนี้ได้มาแหกเกี่ยวข้าวบ้านตุยๆก่อน บ้านก่อนเมืองเลยนะพี่น้องเอ้ย
แต่ไงคือแดดคือฝน
หาเบิ้งว่ากระเทยถามสิมาบอ
แล้ว
นางบอกว่าให้ไปก่อนฉันมาก่อน
หำจะไปเถอะ หำ
ไปเซอร์
จะไปเถอะ
มาแม่มาแม่มาแม่
จะไปเด้อจะหลุดเด้อ มามานอนดิ้นอยู่กับทอมเท่าอยู่มา
มาเด้อมาเด้อ
มันดีผัดแดดอยู่ที่บ้านหมดเออ
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆ ป๊าดมาแล้ว
ที่เราเอาพูดเอาไว้เฮ้อหนึ่งร้อยเก้าสิบตัว
ได้จิรอมาเฮ้ยอีกเลย
เออ
ให้มาเกี่ยวข้าววะนี่นะ
เออ
ป้า
จับจ้า
จะมาใส่สีหาวแต่คะ เอา เซิร์นค่ะ
ป้าไปอาจิรอยังมันมีเกี่ยว
ไปเอาจิรอในเซอร์
เขาไปขุดเมื่อวานนี้
เออเอาไว้ห้องแล้ว ไว้ทอดกิน
ตอนกินยำเด้อ
อย่ามาพะเลย นางตามมาเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ หญิงหมายอาเซิน
มันยังห้าวอยู่อ่านนี่นะ
เฮ้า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 นี่เหรอเอ้ยก็เฮ้ากัน หมาหมาหมา
นี่อยากกระจ้อนข้างนะเพราะโทรศัพท์นะ
ฮะ
นี่อยากกระจ้อนเจอได้
ไม่เป็นยัง อันนี้แดดเปรี้ยงปร้างแล้วพี่น้องเอ้ย แดดลมก็ไม่แห้งนะคะ
น้องไม้เมื่อวานนี้ผู้ชายมาถามมาน้องไม้
ว้าย เออ เมื่อวานนี่ผู้ชายมาถามหานั่น
จ้า
เนื้อคู่เธอมาเหรอวะจาก
ทำไมไม่บอกให้ซื้อโทรศัพท์ให้อย่ามาถามหาทำไม
เออจังสิได้โทรหาคันมาบัดนี้แล้วเจ้าบอกเจ้ากระทือโทรศัพท์ให้คอยตี้ว่าสินะ จังสิได้โทรหากันนะนั่นนี่สิบ่นัดกันอยู่ป่าเราบ่เฮ้ย <laughs>
กี่รอบ
สิบ่นัดกันอยู่ป่าเราไปคุจิรอบ่
พูดแล้วโหยเอ้ยมันจะสิ มีแห้ง
มึงไม่ขันนะอีน้อย
บอ
อุบน้ำหนางเลยนะเกี่ยวข้าวนะนางไม่ได้ส่งใส่ส่งหาหยาบได้
ใส่สุดแบบ ใส่สุดแบบง่ายๆเวลาขึ้นไปก็ต้มน้ำแบบกระตางแห้งแล้วนุ่งไม้ไม่จะบ่ได้ยากซักเฮ้ย
ค่ะ
อืมส่งยินส่งอันนั้นกับมันยากซัก มันมันขั้นแล้วมันเก่ายาก มันจกบ่ได้
ฮ้อน ฮ้อนเหลือเกินนะพี่น้องเอ้ยวันนี้นะ ฮ้อนซะเหลือเกินนะมันนี่นะ
ในไทยแน่ขั้นในใส่กระจกพาดเข้าไป
อืมมันจึงเก่าง่ายบ่เรื่องของเรื่อง
ไอ้ตันแล้ว ไปยังไงเป็นเดียวกัน
อุ้ยฮอนแดดพอเด้อข้าวยาบ่ได้พักผ่อนเนาะมาลุยแดดเนาะ
จ้าเหนื่อยฉันก็พักฉันก็ไม่ได้คุมเจ้าของนะ
จ้าถ้าเหนื่อยก็ไปนอนท่าเด้อ
ได้กินแล้วจะนอนอยู่ว่า
ฉันเหนื่อยฉันก็พักฉันก็ไม่ได้ลิงอันนี้
ทำ ถ้ามันทำว่าลมเย็นๆจังเฮ็ด
จ้า
เกี่ยวกับเกี่ยวแห้งบ่ได้พี่น้อง
ขึ้นนี่ก็ ขึ้นไปนี่ก็คิดตาสวดเอาบุตเตาอีกยามันแตกมันความแตก
เกี่ยวค่อยๆยันเมื่อยบ่เร่งได้นี่นะ
เฮ้หมอเนอะจะไปสบายมีทงสลับกันนั่น
เย้ยเขากินข้าวกันเด้อ
ใส่เกียร์หนึ่ง
มันโลกไม่ได้ล้าง
จ้าเชิญแซ่บ
แล้วตะปุกยา ก็ยาตัวกูเอ้ยเขาถามมันยามันอยากแก้เพียชื่อตัวไม่เหอะนะ
มันมีแมนยาแก้มเครียดของโกงมันนะมันนะ เป็นคือยา
นี่ยา
เป็นคือยาสมุน
แล้วอะไรเห็นบ้างแล้ว
เป็นคือยาสมุนไพรนั่น
แก้เพียไม่เห็นหรอก
เอาเลยห้ามชอบกินน้ำ
ฮะ
ตัวกูในเหอะนี่แก้เพียตัวผู้ถามเหมือนมันมีเนี่ย
จ้ะฮะ
คือยาดีกระเพาะ
หยุดหยุดหยุด
อยากแก้
ใช้เข้าไปแล้วมันเป็นนั่นคือยาสมุนไพรก็นะมันเป็นนั่น
อยากแก้ไข้หอมเพราะว่าไข้กับถ้าเพียแล้ว
ดอกกินน้ำปลาโอ้ย
มันเป็นที่ชุนนั่นนะพูดอยู่
กินน้ำที่รู้
อยากแก้เพียตัวไม่เห็นมันก็ยังเอามือ
มันไปได้เกี่ยว
กินมันหมดกับข้าวนี่นะ มันเป็น
แล้วกินข้าวกันให้ปลาปิ้งปิ้งปลานะมั้ง
สายทางละค่ะ
ความรักเราคมเมื่อตอนลมหนาว
เจ้ากับมาสวยโพดเนาะ
มองเห็นข้าวเบาสุกเรื่องสีทอง
ถ้าแม่นมาแต่เช้ายันเห็นผู้บ่าวอยู่มาตามหาอยู่
พ่อแม่คิดที่กะจูในเหินนะให้จะเอา
มีพอมาสวย
อายเคยให้สัญญา จะมาเกี่ยวข้าวกับน้อง
สายหน้าตาเป็นเริ่มนะคะนะ
ถามหาหน้าตาอีก กับผู้รูปรอเราเอาการนั่นแหละ
ไปนะว่าเกี้ยวแป้งมือกันแล้วครับทุกทุกอินบอก
ผู้เจ้าเอิ้นไส้ว่าสั้น
แม่ตัวโลโลก็ยังไม่แล้ว
ป้าสั่งไหมครับ
เจ้าเคยเจ้าเคยเอิ้นไส้ไผล่ะไหม ฮะ เจ้าเคยเอิ้นไส้ผู้ใดล่ะเขาจะมาหาเจ้า อย่าบอกแล้วว่าจำไม่ได้อีกแล้ว ได้แล้ว
เอิ้นเอิ้นไปเอิ้นมั่วเฮ้ยมันจำไม่ได้แล้วเอิ้นหลายคน
เอิ้นใส่ยุคู่คนบอกเฮ้ยไผกายทางก็เอิ้นใส่เยอะจำบ่ได้
ไผไก่ก็เอิ้น คือแม่นไผแม่นยา
แอมเอาไปหดหนาก็ยังไปจอดรถซ้ำเข้าอีบอก
กินเดี๋ยวพ่อที่ลูก โอเคอร่อยแล้ว
ตรงนี้มันบ่เต็มเลยเนาะ มันเต็มมันบ่ทามาน้องไม้แล้วมันสิทามาผู้อื่น
เล่าเนาะ เธอเราเกิดนั่นเด้
ฮะ
เธอเราเกิดนั่นเด้
มันเกินบ่ยิง
โพสเธอน่ะยังไม่ได้เกี่ยวข้าวอ่ะ
โอ้ซันน่ะไปฮือข้าวมึงเนี่ยเอารถดำไป
เหรอ เกี่ยวได้หลายเลย
แม่นซันนี่เกี่ยวข้าวโซโกย
เห็นไหมเลย
แล้วแล้วนะห้อยปากนั่นอย่างจะพูดดี
ข้าวเขาเรียกไหวใช่ไหม
เขาตัด
อ๋อ
เกลียวได้ตัดได้ เส้นนี้เกี่ยวข้าวเสริมมันยังได้อยู่บ่
จริงๆข้าวใส่ปูนะ
โอ้ยมันก็ไปฮื้อข้าวพูดแล้ว
จ้า
ก็ไปมัดข้าวเป็นบ่บ่ตัดเต็มไปเลยนะ
ไปเต็มดิ
มันบ่ตัดเต็มไปมัดข้าวข้าวซอยมันนี่มันเอารถด้ามมาไปวงวง ตักหินเท่านี้แหละไปเลยได้อย่าเกี่ยวข้าวหรอก ส่วนเขาจะมาดินใจนี่เลยบ่
ได้เฮือหมูกินเสริม
มา มาก็มาเราได้ทำที่มาได้เขาจะไปเกี่ยวข้าวมือข้าวคุณ หมอเขาจะไปฮื้อข้าวมือเช้าเยอะเข้ามา
ได้เฮือหมูกินก้อนกินเสริมของเนี่ยนี่เหรอค่ะ
ไม่ได้มากันที่เลยเด้อ ตักตักได้ไหม พวกนี้เสียนที่พวกมันได้เกี่ยวข้าวกันเด้อตัก
อุ้ยห้างยัง ห้างนกอย่างไร
ยังเฮ้ย
ห้างนกห้างเหรอ
ไม่ใช่ ว่าห้างนูบ่ เมื่อห้างนกตุ่มตุ่มนะ
ห้างนกจ้ะ รังนกจ้ะ
รังนกกระตุ้งตุ้งน้ำจัก
อืม ลมมาแรงแรง ลมจงมา น้องไม้ไว้ด้วยเขาสิขึ้นเลยได้
ผู้บ้ามานี่ก็เฮาก็ไปแล้วเนาะ
อืม เจ้ากินข้าวเช้าหรือข้าวเพลนน่ะนะ ป๊าด ฉันจะเพลนแล้วได้
บางแน่อันน่ะดิ ต้องใจนั่งบ่ได้หนึ่งฮอตเข่าบ่จักเขาหนีเฮ้ยมื้อนี้
เนี่ย
ป้าป้าไปบ้านไม้ตะวัน
เขาให้ใช่เนี่ย
จักแล้ว
ไปก็ได้
มีได้กินบ่มีได้กิน
อยากจะช่วย อีกขออีที่อย่าเบิ้งจะเสียไผ่
มาเต็ง แม่หมู่บ้านเราก็เลยนึ่งข้าว
เฮ้ยเฮ้ยที่ขอมาแล้วยายโทรมาเข้าไป
ใช่มีได้นึ่งแล้วยันฟ้าไปห้องศาสนาบัดฟ้าไม่ได้กิน
เล่นข้าว
ฮะ
มันนึ่งข้าว
นี่เข้าลงซอยนี่แล้วพอเขาเอาหนา
อ๋อโอ้ เชื่อหา
นั่งเข้าแรกทุกที่ล้อพอแล้วนะคะผมพอก็เอาไปแล้วค่ะอาบน้ำ
แซ่บจ้าเออใครมีลูกนึ่งข้าวนึ่งน้ำ
ตื่นจักโมง
เสื้อผ้า
ตื่นจักโมงล่ะเป็น
ทุกเจ็ดโมง
นอตื่นสายแท้
แม่ลูกกับลูก ไปหอบลง ข้าวนึ่งน้ำ
ทำพอผู้บ่าวมาเอิ้นหาก็จังบ่ฮู้มือเอ้ย
เนาะจนเข้าไป
หาตั้งแต่นอนเนาะ
เออ
แต่แม่ตื่นแต่เช้าสบรูปเนาะเฮ้ย
คันแม่นตื่นแต่เช้ากับพ่อกันเลยเด้
โอ้โหพอกินนะห้าสิบเก้าตัว
เอาเอาเอา เอา
แต่แม่ตื่นแต่เช้าสบรูปเนาะ
อืม
จอ
มา
โอ้ยจะได้ตื่นสายเข้ามาเอิ้นกับลูกซะ
ที่เรานั่นลมทั้งหมดนั้นได้สองร้อยสี่สิบเก้าตัว
หลานนี่หนังเขาเขา
แล้วก็พอกินห้าสิบเก้าตัว
ไปมาคุณจิรอ
โอ้ยคงแบบ เนี่ยเนี่ยก็เบิ่งหมูเบิ่ง
อะครับเจ้า
ห้าสิบเก้าตัวโอ้พอที่ตัวกินนั่น
ขวายข้านะ
ไปจ้องเว้น หนึ่งร้อยเก้าสิบโต
แต่คุณช่วยกับแม่นี่มาหอดช่องนอน
เออจงไว้เห็นหยังจะบอกคุณให้มันหอดสองร้อย
เออ ยังมีหอด
ทำไมมันแดดอย่างนี้ล่ะพี่น้องค่ะ
ผ่อนดีๆเด้อ ขึ้นพักผ่อนนะจ๊ะหญิงเดี๋ยว
หัวจะปวดตุ๊บๆนะคะ
เดี๋ยวไขมันจะละลายนะจ๊ะ
ไขมันน่ะบ่มีให้ละลายดอกหญิง แต่ว่าคนมันอยากเป็นลม
ไขมันจะละลายนะจ๊ะ
ตื่นพอตื่นตีสี่ตื่นมาเอาอย่างพี่น้องเอ้ยตื่นผัดบ่รับเลย
อย่ามาทำข่มเหงตัวเองนะเดี๋ยวก็จะตายนะ
เขาน้ำเกลือบ่บ่ได้บ่ได้พักผ่อนบ่
เดี๋ยวก็ไม่ได้พักผ่อนนะก็
น้องไม้สู้ๆบ่ได้เห็นค่ะ
ไม้เตี้ยอะไรเข่าท่วมบ่
สองสี่ห้าหก มันนี้เกี่ยวเข่าประมาณหกเจ็ดคนพี่น้อง เหนื่อยก็พักค่ะนางก็ไม่ได้ไม่ได้คุมตัวเองหรอกนะคะ
จ้า พักผ่อนเด้อ
เหนื่อยก็พักผ่อนค่ะเพราะว่ามัน ไม่ได้พักผ่อน น้องไม้มาตามล้างเกี่ยวเกี่ยวเด้อขึ้นตามล้างหมูเด้อมาตามล้างก็ได้ เคสพี่น้องเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าแล้วกันค่ะมื้อนี้ก็มาเกี่ยวข่าวซอยตุยตุยส่วนกระเทยข่าวว่าสิมาน้ำลังจะสิมาหรือบ่นะคะเดี๋ยวติดตาม
จ้าฮอนแดดกับฮอนมันมือเกี่ยวเข่าอะไรจนว่าสิเป็นลมเป็นแรงย้อน
มันแดดอะไรเนาะเกี่ยวกับเกี่ยวฟังๆดอกนางว่าเพราะว่านางว่ายันฝนตกโดนจันทร์วัดยัง
โพดโพแดด จังน่อยก็คือนอนอยู่ในโฮมนี่แหละเกี่ยวไปทีละไห้ซ่องไห้เอา
โอเคค่ะแต่ว่าน้องสีจะไปพักผ่อนก่อนนะคะพี่น้องค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
เด็กก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ตุ้ยๆด้วยค่ะเกี่ยวข้าววันแรก
จ้าขอบคุณค่ะสู้แดดสู้ผลจ้า
สู้ๆค่ะ